สายพันธุ์หญ้าที่ตลาดต้องการใช้เนี่ยเป็นหญ้านวลน้อยญี่ปุ่นหญ้ามาเล3สายพันธุ์หลักๆเลยที่นิยมใช้มากที่สุดการที่เราจะต้องทำเนี่ยมันต้องเป็นพื้นที่ดินเหนียวดินลูกรังพวกดินทรายพวกเนี้ยจะทำไม่ได้แหล่งน้ำนี่เป็นแหล่งน้ำสำคัญและหญ้าเนี่ยไม่ชอบเลยน้ำเค็มเอามาดูดรถนี่ตายอย่างเดียว1ไร่เนี่ยใช้หญ้าบางๆใช้ถึง600ตารางเมตรเอามาขยายได้ประมาณ 1,600 ตารางเมตรราคาขายเป็นตารางเมตรครับแพงเนี่ยถูกยัน25 บาทช่วงถูกเนี่ย9 บาทถึง10 บาทราคามันไม่ตายตัว เมื่อก่อนเนี่ยผมไปรับจ้างที่มินบุรีไปปลูกหญ้าแล้วก็จัดสวนมีความรู้ก็เลยคิดที่บ้านเราเนี่ยน่าจะทำได้ก็กลับมาลองมาทำดูความจนนะครับมันสอนเราให้ต้องสู้ไปเปิดตลาดเองที่คลอง15ไปนั่งขายหญ้าไปรับจ้างเขาวันละ50 บาทนะอายเขาแอบข้างกองหญ้าชั่วโมงนั้นแต่ก็ต้องทำเพราะว่าเราไม่มีกินไปหาประสบการณ์ด้วยช่วงแรกก็ล้มลุกคลุกคลานเหมือนกันมันใช้แรงงานเฉพาะครอบครัวช่วงนั้นอ่ะเรามันไม่มีทุนทรัพย์ก็ได้มาหาที่เช่าตลาดตรงบ้านเราเนี่ยมันไม่มีเลยแรงงานก็ยังหายากอยู่เริ่มทำจาก5ไร่พอมีตังก็ขยายเป็น10ไร่ก็มาเป็น20ไร่นะครับ สายพันธุ์หญ้าที่ตลาดต้องการใช้เนี่ยเป็นหญ้านวลน้อยญี่ปุ่นหญ้ามาเล3สายพันธุ์หลักๆเลยที่นิยมใช้มากที่สุดจะมีปูสนามฟุตบอลหมู่บ้านจัดสรรแล้วก็โครงการของรัฐที่จะไปต่างประเทศมีส่งออกตอนนี้ในชุมชนเนี่ยที่ทำเนี่ยหมดปุ๊บปลูกใหม่ปั๊บปีใหม่หญ้าจะค่อนข้างที่จะราคาจะสูงหน่อยประมาณสงกรานต์ดิ่งลงเลยทุกคนหมดปุ๊บดำปั๊บ การที่เราจะต้องทำเนี่ยมันต้องเป็นพื้นที่ดินเหนียวดินลูกรังพวกดินทรายพวกนี้จะทำไม่ได้แหล่งน้ำนี่เป็นแหล่งน้ำสำคัญและหญ้าเนี่ยไม่ชอบเลยน้ำเค็มเอามาดูดรถนี่ตายอย่างเดียว1ไร่เนี่ยใช้หญ้าบางๆใช้ถึง600ตารางเมตรเอามาขยายได้ประมาณ 1,600 ตารางเมตรถ้าเราเอาหญ้าบางอย่างที่ผมว่านะที่ว่าหญ้ามันไม่หนาแน่นความหนาแน่นมันน้อยมันก็ต้องใช้หญ้าพันธุ์ประมาณ600ถ้าเกิดเราดำห่างพันหญ้าเราก็ใช้น้อยถ้าห่างมากๆ400ก็พอแต่การดูแลเรา1เดือนที่เราจะแซะขายได้มันขายไม่ได้ถ้าเราดำทีมันก็แซะได้เร็วถ้าเราดำห่างเนี่ยจากเดือนนึงมันไม่ได้แล้วต้องขยับไป35-40 วันตรงนี้มีผล ดำช่วงเช้าฉีดเลนได้เลยอีกวันหนึ่งก็บดเราเอาหญ้ามาก็ปลูกแล้วก็ขึ้นเลนตามเลนก็ช่วยในการโตของหญ้าหญ้าเนี่ยดำถ้าเราไม่ใส่เลนเนี่ยหญ้านี่จะโตช้ามากเลยหลังเราฉีดเลนไปแล้วเนี่ยน้ำแล้วก็เปิดน้ำรดวันหนึ่ง3 ครั้งครั้งละไม่เกิน10 นาทีประมาณนี้นะครับประมาณสัก10 วันเราก็จะนำเครื่องตัดหญ้ามาตัดใบหนแรกครั้งแรกสัก16 วันตัดหน2ช่วงระหว่างที่เขาตัดหนแรกไปเขาจะใส่ปุ๋ยอีก2 ครั้งพอถึง16 วัน17 วันเขาก็จะตัดใบอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่2พอครั้งที่2เขาใส่ปุ๋ย2 ครั้งในช่วงระหว่างครั้ง1ครั้ง2เนี่ยเขาก็จะฉีดยาฆ่าแมลงกับใส่ฮอร์โมนพอถึงครั้งที่3ตัดใบอีก1ครั้งตอนนี้ยาเขาจะฉีดไม่ฉีดมาอยู่ที่การดูหญ้าแหละว่าหญ้าหนอนลงไหมถ้าไม่ลงก็ไม่ต้องฉีดแล้วก็ใส่ปุ๋ยอีกครั้งหนึ่งแล้วแต่คนใช้นะครับมี18 12 6 46 00ผสมกันแล้วแต่พันธุ์หญ้า แต่ละพันธุ์อาจจะใส่ผสมไม่เหมือนกัน ก่อนที่จะแซะเนี่ยครั้งเดียวใส่ครั้งนี้ทิ้งทวนแล้วเพราะถ้าใส่มากเนี่ยเดี๋ยวหญ้าอ่อนมากเนี่ยเวลาขนส่งเอาให้ลูกค้าเนี่ยหญ้าจะระเบิดหญ้ามันจะทับกันเนี่ยใบหญ้ามันช้ำไปตายที่ลูกค้า ตลาดหลักๆที่ผมส่งอยู่มันมีลูกค้าประจำพ่อค้าอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ต่างประเทศช่วงนี้ต่างประเทศยังมีออเดอร์รับไปอยู่ราคาขายเป็นตารางเมตรครับแต่ละช่วงราคาไม่เท่ากันราคามันไม่ตายตัวถ้าลูกค้าสั่งก็จะส่งทั่วประเทศถ้าลูกค้ามีรถมารับเองก็สบายเราถ้าลูกค้าไม่มีรถก็จะให้ทางไร่จัดส่งเราก็จัดส่งให้เขาคิดเป็นกิโลนะครับชั่วโมงนี้ใกล้จะเมษาแล้วมันก็น่าจะเป็นขาลงแล้วหญ้าที่เป็นขาขึ้นเนี่ยน่าจะเป็นช่วงตอนปีใหม่เป็นขาขึ้นช่วงนี้น่าจะเป็นขาลงลงตลอดช่วงกลางมันจะถูก ชีวิตที่บ้านเนี่ยผมมาจากศูนย์ผมอาศัยที่มัสยิดอยู่บ้านนู้นให้อยู่บ้างให้นี้อยู่บ้างผมไม่ได้มานั่งอยู่แบบที่เห็นนะครับก็อาศัยเก็บของออมริบก็ทำมาอยู่ทุกวันนี้ย่าทำอะไรให้กับครอบครัวผมมากมายที่ประสบความสำเร็จก็เพราะย่าตรงนี้ทุกคนที่ทำเกษตรนะครับชีวิตผมมาจากศูนย์นะครับก็ชีวิตอาจจะมีล้มลุกคลุกคลานมานะครับกลับมาเปียกหมดนึกท้อพูดแล้วน้ำตาจะไหล ไม่อยากจะทำเพราะว่ามันลำบากพี่ชายเนี่ยมาบอกสู้ต้องสู้นะครับมันอาจจะมีล้มบ้างแต่ต้องสู้นะครับเพราะว่าทุกคนมันไม่ใช่ว่าจะล้มตลอดวันนี้เราล้มได้แต่เราก็ต้องลุกได้มันไม่ใช่ล้มเสมอไปมันต้องสู้ขอให้ชีวิตเกษตรเรายั่งยืนอยู่กับเราไปตลอดนะครับทุกคนต้องสู้นะครับ